ลุงหวงหลานสวยวันสวยคืน ลุงชินหลงน้องเดมี่ พักขายขำขอขายสวย สวยฝรั่งอินเตอร์สุดๆ สามพี่น้อง ดีแลน น้องเดมี่และดีออน คาแรคเตอร์ต่างกันหมดเลย โดยเฉพาะน้องเดมี่สาวคนเดียวของบ้าน ขวัญใจแฟนคลับทั่วไทย ทั้งความน่ารัก ความขี้เล่นไปไหนก็มีแต่คนเอ็นดูเต็มไปหมด ซึ่งคุณแม่ลีเดียสรันรัตน์ได้เผยถึงนิสัยของลูกสาวว่า คนนี้เขาจะมีแบบกวนๆชอบแกล้งคนนู้นคนนี้ เดี๋ยวนี้รู้จักโกหกซึ่งซึ่งหน้าแล้ว หรือเอาของไปซ่อน น้องเดมี่ ไม่มี ไม่เห็น ไม่รู้ไปไหน แต่เขาจะมองเราหน้ากวนๆทะเลนทะเลนขี้แกล้ง ล่าสุดสาวน้อยเดมี่ขอพักความแสบความซน ไปทำงานถ่ายแบบสุดน่ารัก ช็อตนี้ เอฟ ซี ใจวาวุ่นกับรอยยิ้มสดใสของสาวน้อย ที่ทำโลกสว่างจ้าดูน่าอยู่มากยิ่งขึ้น มันก็มีกระแสดราม่ามากมาย ทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย รู้สึกยังไงดี เราเจอเรื่องแบบนี้มาพอสมควรแล้วแหละ เราไม่สามารถทำให้ทุกคนแฮปปี้หรือเห็นเหมือนกันหรอก มันเป็นสิ่งที่คนในวงการบันเทิงต้องยอมรับอยู่แล้ว แต่ตามแนวคิดของเรา เราไม่ได้ไปทำอะไรใคร คนอื่นคนที่โดนกระทำคือผมนี่แหละครับ แต่เหตุผลที่มันยังไม่คุยหรือไม่ได้ไปทำจริงๆ ผมว่าผมอธิบายไปแล้วแหละ ผมก็ยกธงขาวไปแล้วแหละใน ไอ จี น้องเดมมี่ สรุปคือยอมแล้วเหรอ อธิบายก่อนว่าที่มันยังไม่ได้คุยจริงจัง เพราะเราก็เห็นอยู่ว่าลูกเราเวลาอยู่ด้วยกันมัน happy family มากๆเลย ก็มีความสุขตรงนี้คิดว่ามันก็มีความสุขมาก แล้วก็บวกกับสิ่งที่เดมมี่คอยพูดกับเราอยู่เรื่อยๆว่า เดมมี่อยากมีน้องสาว มันเลยคิดอยู่ในใจตลอด แต่พอเขามาจริงจังแบบนี้ปุ๊บ ผมก็รับฟัง เห็นใจอยู่แล้ว เข้าใจทุกอย่าง มันเหนื่อย เดียบอกว่าลูกสามคน มันกลับมาไม่เหมือนเดิม หลังจากคนที่หนึ่งกลับมาเร็ว สบาย คนที่สองก็รู้สึกกลับมาเร็วนะ แต่คนที่สามรู้สึกร่างพังมาก แก่ขึ้นด้วยแหละ ผ่าเสร็จหก